00นี่หลักร้อยมา0 มันในเลขมันได้0
ค่ะ
073 073บัดนี้เฮาเลข3มาซับไว้นี่มันก็เลยได้037มันเลยออก37ตรงๆบ่
ครับผม
บัดนี้ที่ว่าเลขนิมิตนี่มันได้59กับ32
งวดที่แล้วมันบ่ปู
งวดว่างหันน่ะ
ครับผม
บัดนี้งวดนี้ มันได้22
เลขหลักมันบ่ปู
22นี่หลักร้อยมันนี่ มันได้273 274บัดนี้ บางที่มันเอา8ออกมานี่หรือ2 283หรือ282สินะ บัดนี้อันนี้เลขฝันนี่ เลขฝัน75 35นี่เลขหนูนี่ เลขหนูเลขสัตว์มันสิถือตลอดเด้
โอ้จ้า
ครับผม
เลขสัตว์ตรงนี้เลขสัตว์เบิง มีวันเบิง มีเดียนเบิงก็จะว่า
จ้า จ้า
มีวันมีเดียนเบิงเฮาเบิงมาทบทวนใส่กันกัน มันสิตกอันนั้น เลขนี้มันสิออกท้ายคู่นี่เห็นบ่นี่ มัน22นี่เห็นบ่
จ้า
22 22นี่เขาเรียกว่า22เลขสิเบิ้ลแล้ว
ค่ะ
เลขเบิ้ลเลขวันอังคารมันสิมี73มี66แต่ว่าผมบ่ได้เขียนตัวนี้หรอก66เลขนี่มันสิเบิ้ลแต่มันเป็นสิมันเบิ้ลดิ
ค่ะ
เขาว่าท้ายคู่นี่ท้ายคู่จะเห็นบ่
โอ้อันมากสี่หมายถึงว่าถ่ายเลขสี่สิออกคือถ่ายครู
จ้า
ท้ายคู่
แล้วก็มีโอกาสเบิ้ลพร้อม
มีโอกาสเบิ้ล แต่ว่าเลขเอาสิเขียนไว้ให้ไอ้เรื่อง เลขมันจะบ่ผ่านหรอก มันนั่น มันบ่เป็นทางสั้นหรอกมันคนเฮาเขาบ่เข้าใจความหมาย นี่หมายถึงว่า เลขนี้มันสิถูกตลอด บางเที่ยวข่อยนั่งเห็นเป็นตัวคนนี้
จ้า
ว่ามันนั่นดิ
วันนี้บ่ท่านได้เห็นบ่ปู
คือ บัวนี่มีแต่ฝันเห็นหนูตาย
เราฝันเห็นหนู
หนูตายแล้วบัดนี้
ได้แล้วเลข
ฝันเห็นหนูก็ไปเบิ้งแล้วนี่มัน75กับ35เลขสัตว์มันอยากแม่น
75กับ 35เลข
7535เนาะปูฝันเห็นหนูตาย
ส่วนมากมันสิเป็นเลขจักเลขล่างเลขบนแหละแต่ว่าส่วนมากมันเป็นเลขล่าง
อ๋อจ้า
เนี่ยสมมุติมันถ่ายคู่ คันเฮาอยากซื้อถ่ายขี้เฮาก็ซื้อ273 274ซุมมื้อนี้ เฮาปลาบ่ได้ที่นี่ถ่ายคู่เห็นบ่นี่
78 16ปู
7เลขถ้ามันตรงกันได้หลายตัวซื้อเลย
อืม
นี่78 79 49ซุ่มข่อยว่องไว้นี่มัน เลขระดับเงินล้านอยู่นี่
โอ้จับตาให้ดีแม่นบ่ปู
นี่แหละ
จับตาตูที่ปูว่องไวเนาะค่ะ
ซุ่มว่องไว้ ว่าไปทายเอาตัวเลขนี่นะ
ครับมันสิบ่พลาดเนาะปูเนาะตัวเลขซุ่ม
หมอซุ่มเจ้าสังเกตว่า เลขถ้าได้22เดี๋ยวคือว่าทายคู่มันออกจริงๆนะ
โอ้อันนั้นคือหลักเกณฑ์ของมัน
หลักเกณฑ์ของมัน
ถ้าหลักของมันออกมา22นี่เลขมันสิออก
มันสิเบิ้ลมันสิเบิ้ล
เบิ้ล
มันสิเบิ้ล มันสิเบิ้ลคู่บ่มันสิเบิ้ล66บ่มันสิเบิ้ล88จัง4 4 4 2 2 4หน้าหรือว่า
จ้าจ้า
เลขสิเบิ้ล
มันมีสิทธิ์เบิ้ลวันเข้าไป
มันมีสิทธิ์เบิ้ลได้ แต่เลขมันเลี่ยงก็เลี่ยงตัวนี้
โอ้ถามมันเลี่ยงมันสิมาแบบนี้
เออถ้ามันเลี่ยง
2 3 4
2 3 4
2 3 4เนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไว้รถ
เป็นเลขเป็นรางวัลได้วันเอาไป2 3 4นี่มีโอกาสเป็นรางวัลได้ แต่มันเลี่ยงวันเอาไป จังอัน273นี่ก็เป็นได้มันบ่ปู
273ก็เป็นได้แล้วมันได้ตัวนี้ได้วันอังคาร
โอ้ เด็กวันอังคารมันได้มากสั่น แต่ว่าบาดนี้ไล่ลงไปมันมี274
274
มันลงไปถ่ายคู่ตามหลักเกณฑ์เนาะปูนี่เนาะ
ลงถ่ายคู่
ลงถ่ายคู่คือหลักเกณฑ์มันสิออกมาสั่น อ๋อถามมันเลี่ยงมันจะเป็น2 3 4ครับครับครับโอเคเอานี่ปูเขียนจังสี่ถือบ่ครับนี่กดนะครับ
เนี่ยเขียนแบบนี้ล่ะเขียนเลขที่มันออกแล้วให้เขาเบิ่งนำ
ครับผม
เนี่ยบัดนี้งวดต่อมาเนี่ยอันนี้ถือต้องแล้วนี่
ถูกต้องแล้วเนาะปูเดี๋ยวจะได้โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้ครับ
เขาตั้งที่เข้าใจ
ครับ ถูกต้องแล้วเนาะปูเนาะตัวนี้ครับ
เฮ็ดมา
ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจังสิโชว์ให้ เดี๋ยวจังหน่อยจังโชว์ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง
มันเป็นกันนะ ตามปล่อยให้เลขมานี่มันจะถือตลอดในพรรษาเนี่ยมันถือตลอด
ครับผม
แต่ว่าบ่ได้นี่คือบ่ได้ นั่น
กราบลาปู
เออ
ครับครับ
จ้า
วันนี้ท่านผู้ชมคือตัวเลขของปู037เด้อครับ เพิ่นก็ให้แล้วก็เพิ่นให้แนวทางออกมาเพิ่นก็สรุปออกมาครับ บางที่พี่น้องอาจสิปวดหัว เพราะว่าตัวเลขอีหยังคือเป็นยังซี่ว่าซั่น คือเพิ่นยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างงวดก่อนงวดก่อนเพิ่นได้ ตัวหลักมันคือ00ครับหลักหยังที่ครับคือหลักร้อยครับหลักร้อยออกมา00บาทนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีหลักการของเพิ่นมาจับใส่ อันนี้เฮาบ่ฮู้หรอกว่าตัวเลข073เนี่ยมาจากไสครับเพิ่นก็มาจับใส่073
เป็นสูตรของปู
ครับเป็นสูตรของเพิ่นครับ แล้วก็มาจับใส่037นี่ครับ อันนี้คือตัวเลขสีออกครับ เพิ่นว่างวดก่อนเนาะอันนี้คืองวดก่อนงวดวันที่1พฤศจิกายนเนาะครับถัดลงมาเนี่ยครับ คืองวดวันที่16พฤศจิกายนครับ สูตรมันออกมาได้22ว่าสันละว่า พี่น้องอาจจะเห็น2 3 4เป็นอย่างที่อยู่เทิงอันนี้เขียนผิดครับอยู่ทั้งเทิงหัน2 3 4มันอยู่ทั้งวันที่16พี่ครับก็ต้องขอโทษหลายๆเพราะว่าเขียนออกมาตอนแรกบ่ท่านชัดเจนมาได้คือความชัดเจนก็คือพี่น้องเบิ่งว่า วันที่16พฤศจิกายน2564ตามสูตรปูเพิ่นว่า มันสิมา22 22มันเป็นหลักร้อยครับ ปูเล่าว่าถามออกมาลักษณะนี้ตัวเลขที่สิออกในงวดที่ สิมาคือวันที่16นี่ มันน่าจะลงท้ายด้วยเลขคู่ ครับ น่าสิลงท้ายด้วยเลขคู่สันปูว่า เพิ่นก็เลยจับออกมาเป็นแปลงสี่ครับ273ชุดแรกครับ ชุดที่2 274เพราะว่าหลักร้อย หลักร้อยหลักหน่วยเป็นคู่สันละว่า ก็เลยตัวเลขที่ได้คืองวดนี้ที่หนาลงทุน คือเลขที่อยู่ในกรอบนะครับ74ครับ74ส่วนทั้งด้านขวามือครับด้านขวามือ75เป็นหยังคือมี75กับ35 75กับ35นี่เป็นเลขนิมิตฝันของปูครับเราก็บอกว่าอันนี้ เป็นเลขที่หนาลงทุนเราบอกว่าถัดลงมาก็มี78 79คือเลขทุ่มนี่ถิ่มบ่ได้เราว่า มาเน้นให้คือ49ครับปูเน้นให้49ถ้าที่ว่าง่ายๆก็มีเลขอยู่2คู่74กับ49ครับ ตัวเด่น คือเป็นพระเอกในงวดนี้ครับในงวดวันที่16พฤศจิกายน2564นี่แหละครับ เอาให้พี่ให้น้องเข้าไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นให้พี่น้องไปวิเคราะห์ให้ดีๆ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแค่นี้แหละครับก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ